สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์เนาะวันนี้นะคะ มีแนวทางมาฝากอีกแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่ อยากได้ตัวเลขนะคะ รีบเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่ 17 มกรานะคะ ตอนนี้ยังไม่มีประกาศนะว่ากองฉลากจะเลื่อนหรือเปล่า เพราะว่าโควิดนะ แต่ว่า ก็ไม่น่าจะเลื่อนนะคะ เพราะข่าวเงียบมากนะ แล้วอีกอย่างนะคะ ตอนนี้ก็โควิดแพร่ระบาดเยอะมาก ก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยสำหรับวันนี้นะคะจะมีแนวทางมาฝากเนาะ ก็คือว่า เรา ไม่เข็ดนะ ไม่เข็ดเราก็เริ่มกันใหม่นะคะ งวดที่แล้วก็หลายท่านน่าจะได้โชคกันไปนะคะสำหรับ 628 แล้วก็ 19 นะคะ ใครที่ ได้ดูคลิปของจ๋าทันเลข 8 ก็น่าจะได้โชคกันไปเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ ใครที่รอเลขวังสะพุงนะคะ ก็ต้องรอหน่อยนะคะ เอาไว้ไปหาซื้อลอตเตอรี่เนาะถ้ามีลอตเตอรี่นะคะ3ตัวหลังไม่มีให้เอา3ตัวหน้านะคะ804 ออก3ตัวหน้าเต็มๆเลยก็จ๋าก็ เสียดายมากนะคะ เพราะว่าหาลอตเตอรี่อ่ะไม่ทันแล้วเนาะเพราะว่ามันแบบ มาประชันชิดแล้วอ่ะนะก็เลย <coughs> เดี๋ยวงวดนี้นะคะจ๋าจะรีบเอาแนวทางมาฝากเนาะเผื่อเพื่อนๆจะไปหาซื้อลอตเตอรี่แบบไวที่สุดนะคะมาดูชุดแรกนะคะสำหรับเลขชุดนี้นะคะ จะเป็นเลขของทะเลใจนะ เลขทะเลใจนะคะ งวดนี้ให้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ งวดวันที่ 17 นะคะ เดือน 1 ปี 63 นะ มาดูทะเลใจนะคะ วิ่งนะ สำหรับทะเลใจนะคะ เขาจะวิ่งนะคะ ให้วิ่งนะชุดนี้นะคะ9 กับ 3 นะคะ ตัววิ่งนะคะสำหรับทะเลใจเนาะ9 กับ 3 นะ ต่อมานะคะ ชุด 3 ตัวและ 2 ตัว เดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะว่าให้ตัวไหนนะคะ สำหรับนะคะเพื่อนๆที่ บอกว่านะคะ อยากได้มะขามหวานอ่ะประกายทองใช่ไหมเอาไป ให้แม่ อยากแบบว่าเอาไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่ดีกว่าประมาณนี้เนาะเอาไว้กินกับข้าวก็ เข้ามาสอบถามได้นะคะ แต่นะคะประกายทองหลายท่านอาจจะรู้จักนะคะ ฝากเนาะ วันนี้จ๋าจะมาชี้แจงนะคะมะขามพันธุ์ประกายทองนะ จะไม่ยาวไม่โค้งเหมือนกับสีทองนะ แต่เนื้อจะหวานมาก และเนื้อจะเยอะกว่าเม็ดนะ อันนี้นะคะแจ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ ถ้าส่วนสีทองฝักจะสวยมาก แต่เม็ดจะเยอะกว่าเนื้อให้เพื่อนๆเลือกเอานะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ หลายท่านบอกว่าจะขายแพงนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยว <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ก็ซื้อตาม ถ้ามาเที่ยว ที่เพชรบูรณ์นะคะลองซื้อ ตามข้างทางไปดูไปชิมดูก็ได้ แต่อันเนี้ยส่วนเนี้ยเขารับประกันเรื่องหนาวเรื่องรานะคะ ความหวานนะคะ ประกันแล้วก็ เรื่องอะไรนะ หนาวลาความหวานเขารับประกันนะคะอันนี้ก็เลยอยากฝากเพื่อนๆไว้นะคะคือกินฝักถึงฝักไม่งามแต่กินได้ทุกฝักดีกว่าฝักงามแต่ได้กินแค่ไม่กี่ฝักนะอันนี้คิดเอานะเพื่อนๆคิดเอาเนาะเพราะว่า จ๋าก็ อาจจะบอกว่านะคะขายแพงก็ไม่เป็นไรก็ลองเอาไปชิมก่อนนะเอาไปชิมก่อนถ้าอยู่ใกล้ๆจ๋าก็จะให้ชิมทุกคนเลยนะ มาดูนะคะ ชุดของทะเลใจนะคะชุดของทะเลใจงวดนี้นะคะให้มาเนาะ3ตัวให้มานะ983 898นะคะแล้วก็498นะเน้นนะคะ9883 9788แล้วก็93นะอันนี้ตัวเน้นนะคะตัวเน้นส่วนนะคะ3ตัวก็3ชุดนะคะเพื่อนๆก็เอาไปลุ้นจะเบิ้ลจะหามหรือเปล่านะ ก็ไม่แน่นะคะเพราะว่าตัวเลขอะ มาแต่ละงวดอะเยอะนะคะแล้วก็ไม่เหมือนกันทุกงวดเลย ก็ยังไงนะคะเพื่อนๆก็ ติดไว้หาซื้อลอตเตอรี่กันเอาไว้เลยนะ ต่อมานะคะเขาบอกไว้นะคะว่า6มาบนล้านเปอร์เซ็นต์มาดูนะคะว่า6มาบนล้านเปอร์เซ็นต์จะมีชุดไหนบ้างเนาะ อันนี้นะคะ6มาบนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ6มาบนล้านเปอร์เซ็นต์มีชุดไหนนะคะ มาดูนะคะก็จะมี612 615แล้วก็618 670 674แล้วก็679อันนี้เขาบอกไว้นะคะว่า6มาบนล้านเปอร์เซ็นต์นะแต่นะคะ <laughs> ก็อยู่ที่เราอีกนะว่าเราจะชอบไหมนะคะเลข6นะถ้ามาบนล้านเปอร์เซ็นต์มั่นใจนะก็6ชุด6ชุดจัดไปนะคะส่วนเลขล่างนะ ถ้าเลขล่างนะคะจะมีชุดไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเนาะ มาดูเลขล่างทั้งหมด6ชุดนะคะสำหรับเลขล่าง เลขบนนะคะเลขล่างก็จะมี23 27นะ63 67แล้วก็83 87นะอันนี้จะเป็นเลขล่าง6ชุดเหมือนกันอันนี้ชุดบนนะคะอันนี้ชุดล่างนะ บนก็อยู่บน <laughs> เหมือนที่เขียนไว้เลยนะคะว่าบนก็คือมาก่อนก็อยู่บนนะคะล่างก็มาหลังก็อยู่ข้างล่างนะคะมาช้ามาหลังแค่นั้นเองนะ ต่อมานะคะชุดนี้เนาะสำหรับเลขชุดนี้นะคะจะเป็นเลขไทยรัฐบาลไทยนะคะก็จะมีนะคะชุดเต็ม3สูตรนะชุดเต็มก็จะมี921 151นะคะแล้วก็395อันนี้จะเป็นชุดบนนะล่างนะคะก็จะเป็น1181แล้วก็71อันนี้จะเป็นชุดล่างนะคะดังนั้นเนาะชุดบนชุดล่างจะต่างกันนะคะเพื่อนๆก็ต้องดูอ่ะต้องดูดีๆนะคะเพราะว่า ตัวเลขนะคะ มันมานะแต่ละงวดอ่ะมันจะแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรจะสับหลอกอ่ะนะคะระวังไว้นะคะ สำหรับนะคะชุดนี้เนาะ ตามต่อท้อไม่เป็นเด่น2นะก็จะเป็นนะคะบนเหมือนเดิมเลยนะคะก็จะมี192 992 792 112 912แล้วก็712 6ชุดนะคะ6ชุดนะอันนี้นะคะถ้าพูดถึงนะคะ2ชุดนี้นะมันมาชนกันนะคะกับ921นะคะ192กับ921นะคะจะชนกันนะอันเนี้ยนะคะฝากไว้นะคะ192 921ถ้าชนกันก็ไม่แน่นะคะอาจจะมีโชคนะคะ เพราะว่านะคะ9 9กับ6ก็ตัวเดียวกันก็ระวังไว้ด้วยนะคะติดไว้ด้วยเนาะเพราะว่างวดเมื่อกี้ถ้าใครได้61มาหรือแล้วถ้าคิดกลับกันนะจะเป็น6กับ9จะเป็นตัวเดียวกันก็91เหมือนกันแต่ว่า91อ่ะงวดนี้ไม่ได้อั้นนะ บางพื้นที่เท่านั้นนะจะไม่ได้บอกทุกพื้นที่บางพื้นที่เท่านั้นเนาะ มาดูชุดต่อมากันนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดบ้านไผ่เมืองพลนะสำหรับนะคะชุดบ้านไผ่เมืองพลนะชุดงวดนี้นะคะให้มาเหมือนเดิมนะคะ8ชุดนะคะงวดที่แล้วนะเข้า19นะคะบ้านไผ่เมืองพลงวดนี้นะคะให้มาเนาะก็จะมี42นะคะ52 43 53 46 56แล้วก็47 57นะงวดนี้นะคะถามว่ามีหลายท่านถามว่าจ๋าชอบตัวไหนนะคะ วันนี้จ๋าเริ่มจะชอบนะคะเริ่มจะชอบนะอันนี้แค่เริ่มนะ แต่ไม่ได้ confirm นะว่าต้องออกนะคะแต่ว่าแค่ชอบเท่านั้นนะคะ ชุดต่อมานะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ สำหรับนะคะอีกหนึ่งชุดสุดท้ายวันนี้นะคะจัดต่อไม่รอแล้วนะคะชุดนี้นะคะจัดต่อไม่รอแล้วจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะคะบนก็จะมีนะคะ048นะ434 456แล้วก็137นะคะส่วนวิ่งนะคะวิ่ง4กับ3อันนี้ตัววิ่งนะคะ2ตัวก็จะมี36นะคะ37 36 35 34 47 46 45 48นะอันนี้นะคะจะเป็นชุด2ตัวนะ2ตัว3ตัวนะคะอันนี้นะคะขอให้เฮงเฮงรับโชคปีใหม่นะคะรับโชคปีใหม่นั่นก็คือรับโชคในปี64นะไม่ใช่รับโชคส่งท้ายปีนะคะ ไหนๆก็จะขึ้นปีใหม่แล้วนะคะ ยังไงนะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามจ๋าแล้วก็มาเป็น FC ของจ๋าเยอะนะคะ แล้วนะคะวันนี้ยังไงก็อยากฝากเพื่อนๆไว้นะคะดูแลสุขภาพด้วยร้อนๆหนาวๆเนาะช่วงนี้สำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆนะคะเดินทางกลับไป เริ่มงานนะคะโดยสวัสดิภาพสวัสดีค่ะ